Mommy call you, right? Huh? Okay, let's go. Go cut your hoof. น้ำกุนกัน Don't run. Mommy holding you. เลื่อยไปละน้ำหนาไปละค่ะพี่น้องไปปล่อยให้เพิ่นแล่นไปสวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนกำลังตกค่ะ ตกหลอกอีกแล้วค่ะ ตกบ่พอแสบพามาออกคอกค่ะพี่น้อง ปล่อยเด็กๆออกคอก Girl just woke up. Mommy just woke you up. Okay, let's go on. มา มาแล้วผมจะตื่นค่ะพี่น้อง <laughs> Look at. Come on then. Too early, huh? You woke me up early. Come here, Stella. Come. Let's go. มาแล้ว Go there. Didi over there. Go see Didi. Go see Bunmi over there too. พามาออกคอกค่ะพี่น้อง ปลุกแต่เช้าคัก บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน เพิ่นว่ามื้อนี้ฝนสิตกเบิดมื้อ ตั๋วแล้วตั๋วอีกค่ะพี่น้อง น้ำในสระน้ำแห้งคักแน่ ปีนี้บ่เคยเห็นแห้งขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ไปแล้วหากันแล้ว ยังเช้าคักค่ะพี่น้อง หกหกโมงเช้า ตื่นยามมื้อเช้าสามีเพิ่นมาเข้าห้องน้ำเพิ่นน่ะได้ยินเสียงหมาเอิ้น เพิ่นเอิ้นเอาค่ะยามมื้อเช้า ออกมาปล่อยม้ามาปล่อยม้าออก ชุดนอนฮอดบ่ทันได้เปลี่ยน ว่าจะย่างมาเบิ่งซื่อๆก็อดบ่ได้ ปล่อยเพิ่นออก ได้ยินเสียงรถไถแนมอีกตัวเล็ก Are you okay, hon? ย่างมาหากันแล้ว ม้าสองฝั่งม้าคนละพันธุ์ค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งข้างแมวจะเป็นอ่า Standard Bred ฝั่งฝั่งพุ่นจะเป็น Thoroughbred Thoroughbred อ่าเพิ่นใส่ขี่ทั้งหลังค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นม้าลาก เป็นม้าแข่งสองสายพันธุ์คนละชนิดกัน ฝั่งพุ่น โอ้ยหวงลูกด้วยนะ Stella Easy easy hun Titi stay away เว้ากับม้าเว้าเป็นภาษาอังกฤษเว้าภาษาลาวเว้าเบิดซุภาษาค่ะพี่น้องหยอกกัน Ruby แนมเบิ่งแม่ละแนมเบิ่งละ Ruby be nice okay ย้านเพิ่นกัดตัวน้อยหมาเพิ่นฮักเด็กอยู่ อันนี้แกะค่ะ แกะเหลืออยู่สี่ตัว ขายเบิดค่ะพี่น้อง เลี้ยงบ่ไหว แค่มาหาตัวนี่ก็พอแห้งแล้วค่ะ ไปไสก็สิบ่ได้แล้ว ตีตี อันนั้นตัวผู้ค่ะ ตัวข้างหลัง ชื่อว่าตีตี ลูกสาวใหญ่อยู่ฝั่งพุ่น บุญมี ลูกสาวน้อยคารีนา ตัวนี้สเตลล่า อันตัวสีน้ำตาลอยู่ข้างหน้าน่ะ รูบี้ แม่ แม่พันธุ์มีสองตัวค่ะ คนละพันธุ์ นก นกคือจั่งเพิ่นเอิ้นสอนนี่ค่ะพี่น้อง ตีตีเพิ่นน่ะ ตีตี สระน้ำแห้งค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้น เห็นแสงอันแวมๆอยู่พุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ชอบค่ะ แมวมักอันบ้านนอกเว้ย ขึ้นทั้งขอนเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ย้านตกขอนอยู่นี่ <laughs> เบิ่งขอน ชุดนอนยังอยู่ค่ะ อากาศดีมื้อนี้ บ่ร้อนแล้วก็บ่หนาว เมื่อวานนี้ยามมื้อเช้าสิหนาวหนาวจักหน่อย อันนี้ฟาร์มเพื่อนบ้านค่ะ บ้านห่างกันค่ะพี่น้อง อันนี้คอกม้า ห่างกันหลายเติบ แต่ว่าเว้าหยังนี่ลมพัดมาก็ได้ยิน ฝั่งพุ่นก็จะเป็นอีกฟาร์มหนึ่ง ทางพุ่นฟาร์มใหญ่ อันนี้บ้าน คนฝั่งนั้น ถนนฟากนั้นค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ ที่หม้องนี้ล้อมรั้วเบิดเลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ฝั่งพุ่นล้อมเบิดเลยค่ะ แต่ก่อนเลี้ยงเลี้ยงแพะ ดื้อคักแน่ค่ะพี่น้อง ห้อมรั้วไว้จั่งซี้บ่อยู่ เอาบ่อยู่ค่ะพี่น้อง บ่ทนแต่อั่น อั่นเพิ่นลักไปฝั่งพุ่น ฝั่งพุ่นเขาเจ้านั่นฝั่งทางนั้นค่ะพี่น้อง ฝั่งเพื่อนบ้าน เขาปลูกข้าวโพด เขาปลูกถั่วเหลือง อั่นแพะมักลักออก อั่นหญ้ามีให้กินบ่อึดบ่อยากค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่อยาก เพิ่นมักไปอยากฝั่งทางเขาปลูกของ ไปดูหลายเขาเจ้าขู่ว่าสิบ่ได้มาอีกเทื่อหน้าบ่ได้คืนเด้เขาว่าซี้ ก็เลยได้อ้อมรั้วแล้วก็เอาอั่นรั้วไฟฟ้าใส่ ยากหลายเซาเลี้ยงเลยค่ะ แพะดื้อหลาย เลี้ยงแกะง่ายค่ะ เพิ่นบ่ดื้อ แต่ว่าแพะเพิ่นน่ารัก เพิ่นจะ friendly และน่ารัก แต่ว่าดื้อคักแน่หยอกกันแล้วเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถูกแม่เขากัด <coughs> พักเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เก็บแต่เห็ดหลาย ดอกไม้ป่าก็สวยค่ะพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ย ดอกเนี่ยจะหลาย จะเต็มทุ่งเลยค่ะ ปีนี้ปล่อยหมาไอ้มาเนี่ย หรืออาจจะเป็นที่ฝนบ่ดีก็บ่จัก ทุกปีนี่ ดอกเนี่ย จะเต็มทุ่งเลยค่ะตรงเนี้ยจะเต็มไปเบิดเลยเหลืองแบบสวยมากเลย ดอกเพิ่นชื่อว่าอ่าซูซูซันไอซูซีคิดว่านะคะ <coughs> ซูซันไอซูซีถ้าจำบ่ผิด หรืออาจจะออกเสียงบ่ถูกก็ได้ ถ้าออกเสียงบ่ถูกก็ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เนี่ยมายืนสลอสแลเบิ่งแม่ Come here บี Come on Come มาแล้ว เอิ้นมาแล้วค่ะ Come ไปเอามาค่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยเบิ่งเบิ่งเนี่ยเบิ่งละเห็นแม่มาแล้ว Come on หันเอิ้นบ่แล่นแล่นแต่แม่เซยตุยอยู่ต้องย่างมาเอา สองเอ้ยน้องเพิ่นเพิ่นให้พี่น้องมึงจ้ะฮันดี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  Mommy calling you. You like ignore me. แห่งค่ะแห่งแน่ค่ะพี่น้อง มาละนี่ดีดี Mommy call you, right? Huh? Okay, let's go. Go cut your hoof. ย่างน้ำกุ่นกัน Don't run. Mommy holding you. เอื่อยไปละน้ำหนาไปละค่ะพี่น้อง ไปปล่อยให้เพิ่นแล่นไป เอื่นกันละค่ะเอื่นกันละมาแล้วครูฝึกมาแล้วตัดกีบให้อามิสมาตัดให้ ตัดบ่ได้บ่ให้ตัดค่ะพี่น้อง ตัดตัวอื่นได้ตัดตัวน้อยบ่ได้ไปกันค่ะ